น้องเขยแค้นโหด พี่เมียถูกตบหน้าหนีไปตั้งหลักซดเหล้าย้อมใจย้อนกลับไปไล่ฟัน ขวานจามหลังแผลเวอตายสยอง เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจโทสุชีพศรีสุวรรณสว สอบสวน จากสภ.ถ้ำพรรณรารับแจ้งเหตุคนถูกฟันได้รับบาดเจ็บที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลดุสิต อำเภอถ้ำพรรณรา จังหวัดนครศรีธรรมราช และทันทีทีมตำรวจสอบสวนและกู้ภัยต้องเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยพันตำรวจเอกชัยพัฒน์ศรีเรืองผู้กำกับและพันตำรวจโทประจักษ์หานทอง รองผู้กำกับสอบสวน รวมกับกำลังตำรวจสายตรวจและชุดสืบสวน ที่เกิดเหตุพบกองเลือดบริเวณหน้าบ้านจากการสอบถามทราบว่าผู้บาดเจ็บคือนายศรศักดิ์พลพิชัยอายุ ห้าสิบหก ปีเป็นเจ้าของบ้านถูกฟันด้วยขวานเข้ากลางแผ่นหลังและถูกนำส่งโรงพยาบาลถ้ำพรรณราแต่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลและในขณะเดียวกันผู้ก่อเหตุคือนายนิพันธ์หานอาสาอายุ สี่สิบเจ็ด ปีหลบหนีไปหลังเกิดเหตุและถูกตำรวจจับกุมได้ขณะที่เขาเมาสุราและพูดจาไม่รู้เรื่อง จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายเป็นพี่ภรรยาของนายนิพันธ์ผู้ก่อเหตุซึ่งเกิดเรื่องขัดแย้งที่บ้านโดยผู้ตายตบหน้านายนิพันธ์และนายนิพันธ์จึงใช้มีดฟันโจมตีเป็นครั้งแรกแล้วหลับตามมาด้วยการใช้ขวานทุบต่อยหน้าของผู้ตายและสุดท้ายเมื่อผู้ตายล้มลงนายนิพันธ์ก็ใช้ขวานกระหน่ำโจมตีต่อไปจนผู้ตายเสียชีวิตและหลบหนีไปจนถูกจับกุมได้ นายนิพันธ์ได้ รับการจับกุมเพื่อดำเนินคดีต่อไปหลังจากสอบสวนเบื้องต้นพบว่าเขาเมาและพูดจาไม่รู้เรื่องเขายอมรับความผิดของเขาตลอดข้อกล่าวหาและตำรวจได้แจ้งข้อหาต่อศาล นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลดุสิต อำเภอถ้ำพรรณรา จังหวัดนครศรีธรรมราชที่เกิดการเข้าปะทะระหว่างพี่เมียกับน้องเขยที่ทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรง